ปกติปลูกประมาณ 40 วันปลูกที่ดินนะครับ
ไปต่อเลย เลยไปต่อ อันนี้ ปลูกตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ปลูกแปลงนะครับ
แตงกวาครับ
ปลูกวันที่เท่าไหร่ไม่จำไม่ได้
เดือนไหน
ก็ช่วงต้นเดือน สิง
ไม่เคยนี่
ครับ
ถ้าเราตัดไอ้นู่นพอดีนะ
ไป
ถ้าตัดไปไม่งั้นเล่น
มาเลยครับ
นี่
เก็บนิ่มๆก่อน ดันๆก่อนเก็บ
ขายได้ขายได้ทุกคน เลือกได้
เดี๋ยวนะเอาไปขายเองไหมอ่ะ
มีคนจองแล้ว
มีคนจองแล้ว หลอดก็ไปตาใต้น้องพี่ใจ
ไม่เป็นไร
หลอดได้นะ
ไม่เดี๋ยวอีกช็อตหนึ่ง
ลูกใหญ่ดีนะ
หายใจเข้าเลย
คนละลูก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  อ่า นั่น อืม พอแล้ว
ปกติมันความยาวเท่าไหร่
นี่
เป็นโลกี้มันย่อยแต่แบบนี้มันขาดออกไม่ได้
มีแรงบันดาลใจยังไงบ้างครับถึงได้มาปลูกแตงกวาระบบไฮโดรโปนิกส์นะครับ
ครับก็มาจากการที่ ปลูกลงดินจะต้องมีการรดน้ำพรวนดินถอนหญ้าแล้วก็กำจัดวัชพืชแบบนี้ แล้วก็แต่การปลูกแบบนี้เราคือใส่น้ำให้มันแล้วก็ใส่ปุ๋ยแล้วมันก็ดึงไปใช้เองครับ
อันนี้แตงกวาพันธุ์อะไรครับที่ปลูก
เป็น ปลาพันลูกผสมครับ
แล้วก็ตอนนี้ใช้เวลาปลูกเป็นไงบ้าง
ก็ตามปกติถ้าปลูกลงดินก็ใช้ประมาณอายุประมาณ40วันครับ
ครับ
แล้วถ้าปลูกลง แบบแปลงไฮโดรโปนิกก็ ใช้อายุประมาณ25วันก็สามารถจะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้วครับ
คิดว่าผลผลิตจะเป็นไงช่วงนี้
ก็ผลผลิตที่ดูจากแปลงแล้วก็เยอะอยู่ครับคุ้มค่าครับ
พอใจในผลผลิตไหม
พอใจครับ
คิดว่าจะทำมีการทำแปลงต่อไปหรือเปล่า
คิดว่าจะทำแปลงต่อไปแต่แปลงจะไม่ใช่เป็นรูปแบบนี้จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งครับ
จะขยายเพิ่มขึ้น
ครับขยายเพิ่มขึ้นครับ